สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายครับ อันนี้ไปไต่กบมาครับ อันนี้ไปไต่รอบแรกครับ รอบแรกบ่หมานปานใดครับ สิมีปลาพร้อม มีปลาบืนครับ เก็บเอานำทาง อันนี้ในของนี่เป็นไปไต่รอบสองครับ รอบที่สองครับ นี่ รอบที่สองหลายๆ แน่ครับ รวมกันแล้วน่าจะประมาณ 2 กิโล รวมกันแล้วน่าจะประมาณ 2 กิโลครับพี่น้อง บุ้ย นี่ครับ กบ ปลาบืน ปลาบืนนำทางได้สองถังครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ไปสองรอบ รอบสองนี่หมานแน่ครับ รอบแรกหมานแต่ปลา โอเคครับ